เบิ่งเพิ่นทอผ้า แม่คำสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี นะจ้า
จ้า
สวัสดี เอฟ ซี แน่
จ้า
ยกมือสวัสดีพร้อมสวยๆ
จ้า สวัสดีค่ะ
อืม ทอผ้า
จ้า
เบิ่งลายมีแล้วงามงาม ป๊าดลายมีคืองามแท้มึงดู
เออ
เดี๋ยวเบิ่งลองเงือกออกดูอย่าบังดูลายมีคืองามแท้ ป๊าดลายมีแหม ต่ำหูกรับจ้างบ่แม่
บ่ตำเจ้าของ
ตำของเจ้าของบ่นี่
แม่นเจ้าของเฮ็ดเอง
เจ้าของเฮ็ดเอง
อืม เออ
ตำขายบ่ค่ะหรือว่าไว้แต่ใช้
ตำมีผู้ซื้อก็ขาย
โอ้มีผู้ซื้อก็ขายอันนี้เจ้าของเฮ็ดเองลงทุนเองแม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่น
ป๊าดลายงามเลยให้เนาะ ดู มีมัดเอาบ่หรือว่าซื้อมา
ซื้อ ซื้อเพิ่นบ่มัด
มัดเป็นบ่คันมัด
มัดเป็น มัดก็มัดเป็นแต่ว่าบ่มัด ซื้อเอาสำเร็จรูป
โอ้ซื้อที่เพิ่นมัดเพิ่นย้อมไว้แล้ว
แม่น
ป๊าด เพิ่นเอิ้นลายมีอิหยังนี่
เพิ่นเอิ้นลายมีบักจับอันเสา
ลายมีบักจับเสา
อืม
ขาย ผืนละเท่าใดนี่หรือขายเป็นเม็ดบ่
คืนละ คืนละห้าร้อย
ขายผืนละห้าร้อย
แม่นคืนละห้าร้อย
มันมันจักเม็ดล่ะผืนหนึ่งประมาณเท่าใด
ประมาณเมตรเก้าสิบแปดสิบนี่แหละ
ผืนหนึ่ง
อืมคันผู้ใหญ่ก็สองเมตร คันสำหรับคนอ้วน
อืม
สำหรับคนทำทำทำธรรมดาเฮานี่ก็เมตร แปดสิบ
สำหรับคนใหญ่คนน้อยเนาะ
จ้า
คนหุ่นคนบ่คือกัน
แม่น
อืม
คันเฮา
นึกนึกว่าต่ำหูกรับจ้าง
บ่ คันคนใหญ่เฮาเฮาตัดขายก็ตัดสองเมตรโลด
โอ้ตัดขายก็ตัดสองเม็ดโลด
แม่นผู้น้อยผู้นั้นก็แล้วแต่เพิ่นสิไปเฮ็ดออกเอา
อันสองเม็ดหรือว่าเม็ดหนึ่งนี่ก็เอิ้นว่าผืนหนึ่งคือเก่าแม่นบ่ บ่
สองเม็ดได้ผืนหนึ่งคันคันเอาเม็ดเดียวก็เอิ้นเม็ด
ผืนหนึ่ง โอ้มันได้ผืนหนึ่งนี่ก็สิห้าร้อยคือเก่าบ่
ห้าร้อย คือเก่าคันขายเป็นเม็ดก็ตกเม็ดละสองร้อยห้าสิบ
โอ้ จริงๆแล้วเพิ่นก็สิซื้อกันเป็นผืนนั่นล่ะเนาะ
จ้า ซื้อเป็นผืนล่ะส่วนมากเขาเจ้าก็เอาเป็นผืนล่ะ
อืม
ผู้คันผู้อยากได้อั่นไปตัดทั้งสิ้นทั้งเสื้อก็สี่เม็ด
ตัดแบบทั้งสิ้นทั้งเสื้อเป็นชุดน่ะ
จ้า
สี่เม็ด
สี่เม็ด จะได้ชุดหนึ่ง คันผู้น้อยก็เหลือ
คันผู้น้อยก็เหลือ เฮ็ดมาแต่โดนแล้วบ่จ้านี่
อือคัน เฮ็ดโดนแล้ว
ต่ำหูกอะ
เออ
เฮ็ดนาอยู่บ่
เฮ็ดอยู่ ยามนามื้อใดว่างก็มาตำยามนาก็ไปดำนา
อืม มีแนวรับจ้างก็ไปบ่
มีแนวรับจ้างก็ไปเฮ็ด หม้องใดได้เงินง่ายก็ไปแล้วเพิ่นจ้างไปเฮ็ดได้เงินง่าย
อืม
ก็ปะไว้
ไปเฮ็ดหยังแหน่แนวเฮ็ดนั่น หลังจากต่ำหูกนี่นอกจากต่ำหูกแล้ว
หลังจาก ต่ำหูกก็ไปเฮ็ดงานโรงงานบักขาม
โรงงานบักขามอยู่ไสล่ะโรงงานบักขาม
อยู่หมู่บ้านนี่ล่ะ ที่ทางเข้ามาซอยหนึ่ง
บ้านใดล่ะคะ
บ้านปะเก้า
บ้านปากก้าวมีโรงบักขามบ่
มี
เพิ่นจ้างจั่งใดคะโรงบักขาม
เพิ่นจ้างอันสิบสิบโลสิบสองบาท ลงถุงปั้นลงถุงปั้น
โอ้เหมาเอาโลดตัวนี้บ่ บ่ได้เฮ็ดรายวันบ่
บ่ เหมาเอา
โอ้ เป็นงานเหมา
เฮ็ดน้อยเฮ็ดหลาย
เราเฮ็ดหลายก็ได้หลาย
แม่นคันเราเมื่อยเราก็บ่ไป
มื้อใดบ่อยากไปบ่อยากไปทางนั้นเราก็ต่ำหูกทอผ้าแม่นบ่
แม่น
โอ้ จั่งแม่นเป็นงานอิสระเนาะ
คันรับจ้างเพิ่นมันได้เขียวตั่ว
บ่ ได้มื้อละหลายปานใดล่ะไป
เออ
ไปเฮ็ดบักขามน่ะ
ลางมื้อก็ได้สามร้อย ลางมื้อก็ได้สี่ร้อยลางมื้อก็ได้สองแล้วแต่ดู
โอ้ แล้วแต่เราดู๋
อืมแล้วแต่เราดูนะ
ไปเฮ็ดอิหยังไปปั้นรึไปตากรึไปจิ้มไปแจะรึจั่งใด
ไปตันตากก็มีแล้วแต่เราสิมักเฮ็ดสิมักตากก็ตากก็ถุงละบ่แพงถุงละเจ็ดบาทตากแล้วมาลงถุงให้เพิ่นถุงละสิบโล
อืม
คันปั้นนี่ปั้นตากแดดยามมื้อแลงลงถุงหั้นก็ถุงละสิบสอง สิบโล
บักขามน่ะ
มันหลายราคาเออ มีแต่สี่บาทขึ้นไปฮอดสิบสองบาท
ราคาเพิ่นจ้างเราน่ะ
เออ
โอ้ มื้อนี้ก็เลยบ่ไป
นี่บ่ไป
อืม
มันล้ามันเมื่อยตั่วเฮ็ดมาโดนล่ะ
ต่ำหูกอยู่บ้านอายุหลายปานใดแล้วค่ะ
หกสิบหก
ป๊าด อายุหลายปานนี้แล้วยัง อั่น ขยันทำมาหากินอยู่เนาะ
โอ้ยคันบ่หาก็จักสิไปหาสู่กินลูกเต้าก็ไปอยู่ไกล
บ่
อือผู้อยู่นำนี่
พ่อบ้านไปไสซั้นคุณแม่
พ่อบ้านก็อยู่คนละบ้าน
เอ้า
เอากันบ้านเฒ่าแล้วแต่คิดสิอยากมาหากัน
โอ้ จั่งซั้นบ่
เออ ต่างคนต่างอยู่
ต่างคน
ยามคิดฮอด
ต่างคนต่างอยู่
อืม
อืม บ่แม่นแต่วัยรุ่นตั่วเนาะ ผู้เฒ่าก็มีชีวิตแบบนี้คือกันตั่วหนิเนาะ
อืม มีชีวิตคือกัน
<laughs>
ยามบ่มีก็ขอกันใช้เงิน
โอ้ หาได้ก็ได้ติ
อืม
ดูแลกันไปยามเจ็บยามเป็นเนาะ
ดูเออ ดูแลพอได้เพิ่งยามเจ็บยามเป็นพาไปเพิ่นพอได้อาศัยเพิ่นพาไปหาหมดหาหมอ
อืม
ลูกเต้าก็บ่ขยันขันแข็งผู้หนึ่งผู้หนึ่งผู้หนึ่งก็อยู่ไกล
อืม อืม มีลูกจักคนล่ะคุณแม่
มีสาม
ยายเอกสวยอยู่นี่บ่ ทีนี้ก้อยเขาไม่ได้กันกินเนี่ย
บ่
แล้วสิแล้วสิไปกินนำปู่ซั้น
กูใช้
ปู่ไล
<laughs>
กูบ่ได้ใช้
งามอั่นลายมีเพิ่น สิหาเงินมาซื้ออยู่นี่ เอาไปนุ่งคือสิงามว่า
หามาซื้อแหน่
<laughs>
เพิ่นอั่นมัดจำเงินแล้วตัวนี้สิ้นผืนนี่
บ่เอ้ามันสิได้สองผืนอยู่แม่นบ่
อืม ได้สองผืนอยู่
มีหัวหนึ่ง
อืม
มันงามเด้เพิ่นก็อยากได้แต่แต่ข้อยเห็นยังงามเนาะ นี่แหละค่ะอีสานบ้านนาเรา ทำมาหากินค่ะเป็นงานสุจริตอ่าเป็นอ่าเป็นนายของตัวเองเนาะ
อืม
เป็นนายของตัวเองก็ว่าได้ ยุคนี้มันยุคอ่าอิหยังก่อล่ะเศรษฐกิจบ่ดี
ยุคเศรษฐกิจ
ข้าวยากหมากแพง
เออข้าวยากหมากแพงเศรษฐกิจ
อืม ปีที่แล้วแฮ่งนาก็แฮ่งแล้งเนาะอยู่ไสก็ได้แฮ่งแห้งแฮ่งแล้ง
โอ้ยนาก็แห้งแล้งข้าวก็บ่ได้
ข้าวก็บ่ได้หาได้ก็สิได้ซื้อข้าวกินติ
อืมได้ข้าวจักถุงข้าว สิบถุงซาวถุงจักสิกินฮอดมื้อใดบุ
อืม ตั่วเราก็หาอาชีพเสริมไปเนาะพอมีรายได้นิดนิดหน่อยหน่อยผู้ใดจ้างโน่นนี่นั่นได้สิบได้ห้าเราก็ไปแม่นบ่
นะ พออั่นได้เนื้อกันไป
พอได้ยื้อกันไป ดีกว่าอยู่ซื่อซื่อ นี่ล่ะคนเราเฒ่าแล้วก็บ่ได้อยู่ ก็ต้องได้หาปากท้องเพื่อปากเพื่อท้องเนาะ
เอ้ยหาเพื่อปากเพื่อท้อง
ลูกเต้าบ่แพ้แต่ว่าเขาก็หากินเพราะเขาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเขาคือกันคือเรานี่ล่ะเนาะแม่เนาะ
แม่นลูกเต้าเขาก็มี
อืม หาอยากหากินพอหาได้เราก็หาช่วยเหลือตัวเอง ไปจั่งซี้ล่ะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย แม่ค้ำบ้านป่าก้าวเลาอยู่บ้านป่าก้าวค่ะ มาหาเลามื้อนี้ พอเห็นเลาต่ำหูกงามงามว่าซั้น สิมีอิหยังฝาก เอฟ ซี เพิ่นบ่คุณแม่
โอ้ยก็บ่มีหยังดอกขอฝากนำพี่นำน้องนี่ล่ะ
เหลียวมาพี้แหน่ อืม
ค่าเบิ่งลายหู
<laughs> เซาตำซะก่อนฝาก เอฟ ซี แหน่ <laughs> ได้มื้อละหลายเม็ดปานใดล่ะต่ำหูกนี่
โอ้ยลางมื้อก็ บ่ค่อยได้อันนั้นดอกคันได้ใส่สิเฮ็ดก็ได้มื้อบ่พอเม็ดนะ
แสดงว่าบ่ได้มื้อละผืนตั่วนี่เนาะ
บ่บ่ได้เฮ็ดจั่งใดลางเทื่อผืนหนึ่งก็สองคันตั้งใจเฮ็ดก็สองมื้อต่อผืน
หูกนี่
นะ
สองมื้อต่อผืนแล้วโดนปานใดจั่งค่อยแล้วนี่ เบิดเครือนี่ได้จักเม็ดจักผืนนี่
อันเบิดเครือนี่ได้สิบผืน
ลงทุนหลายปานใดจ้ะ
ลงทุนสองพันกว่า
ลงทุนสองพันกว่าเบิดเครือนี่ได้สิบผืน
อ่าเกือบ จ้ะ เบิดเครือได้สิบผืนลงทุน
ห้าสิบเป็นห้าสิบ
น่ะลงทุน
อืมผืนละห้าร้อย
ผืนละห้าร้อย
ก็ได้ห้าพันอยู่เดะล่ะ
ลงทุนสองพันกว่าก็ได้
กำไรสามพัน
จ้ะลงทุนก็สองพันสองลางเทื่อก็สองพันห้าไปจั่งซี้แล้วแต่
อืมแล้วแต่มีมันแพงมันถูกแม่นบ่
แล้วแต่มีแพงมีถูก
มีนี่หัวเท่าใดค่ะ
มีหัวละสองร้อยห้าสิบ
หัวละสองร้อยห้าสิบอ่าทุกลายบ่หรือว่า
ทุกราย
โอ้ แต่ละลายนี่สองร้อยห้าสิบเบิด
สองร้อยห้าสิบเบิด
แต่ว่ามันสิผิดอยู่แต่ว่าหัวน้อยหัวใหญ่บ่หรือว่าจั่งใด
หัวน้อยหัวใหญ่หัวน้อยบ่ค่อยมี
โอ้
หัวน้อยราคาต่ำบ่ค่อยมีมีแต่สองร้อยสามร้อยขึ้น
อืม
หัวละอันคันมีงามแหน่ก็หัวละสามร้อยกว่าพู้น
อืม
คันมีใหญ่มีมีตั้งแต่ห้าสิบลำขึ้นฮอดคันมีเจ็ดสิบลำนี่แพง
อืม นี่นะคะอีสานบ้านนาเรา วัฒนธรรมไทยเราค่ะ ต่ำหูกทอผ้าค่ะพี่น้อง
เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
อีสานบ้านนาเราค่ะ
พอสืบทอด
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยพ่อแม่เราแต่โบราณเพิ่นพาเฮ็ดมาสืบถ่ายทอดเพิ่นไว้
จ้ะ
เดี๋ยวนี้อีมรดกอีสานเรามันใกล้สิสูญหายเบิดแล้ว
แม่น อันใดเขาก็ใส่ตั้งแต่กี้กระตุกใส่แต่โลงทอเบิดเนาะ
ก็เลย เออ บัดนี้ก็เลยมาเฮ็ดไว้เออเฮ็ดไปบัดว่ามันเฮ็ดอั่นพอได้นุ่งเจ้าของประเทศตัดออกไปแล้วบ่อึดแต่ผู้มาเอา
อืมบ่อึดแต่ผู้มาถามซื้อบัดทีนี้ว่าติ
อืม เออนี่ก็เพิ่นก็สั่งไว้หลายผืนอยู่นี่
จ้ะ
ก็สิเบิดนี้แล้วก็สิได้ไปตลาดซื้อมาเฮ็ดมีแต่ซื้อเพิ่นมาทั้งเครือก็ซื้อเอา
อืม
เครือนี่ก็ซื้อเครือหนึ่งก็ห้าหกร้อย
อืม
มันมาแพงนำมี
มันบ่แพงนำมี ถ้าเราตั้งใจตำดีดีมันก็บ่โดนเนาะ
บ่บ่โดนหั้นเนาะตั้งใจตั้ง
แต่ว่าอันนี้เราเฮ็ดไว้แบบว่ามันเป็น อ่า
มันเป็นงาน
เป็นนายตัวเอง
มันเป็นนายตัวเองเป็น
เป็นงานอิสระเนาะ
เป็นงานเสริมของเรา
จ้ะจ้ะเป็นงานเสริม เรามีแนวรับจ้างรับบ่ายได้สิบได้ห้าเราก็ไปซะก่อน
อืม แม่น
จ้ะ
อันนี้มันเป็นงานเสริมของเราเพราะว่าสอบสืบทอดไว้ประเพณีของพ่อแม่
มันสิเบิดไปแล้วล่ะ
เออมันสิเบิดก็เลยเฮ็ดไว้
จ้ะ ค่ะก็ขอฝากกดไลก์กดแชร์
ก็บ่มี
กดถูกใจค่ะ
จ้า ก็บ่มีหยังก็ฝากพี่น้องคันจนว่าสวยงามก็ให้ติชมมาแหน่เด้องามบ่งามก็ได้
<laughs> งามบ่งามก็ติชมมาแหน่ว่าซั้นว่าแม่ค้ำเลาก็อายุหลายแล้วค่ะ
<laughs>
สู้สู้ค่ะ สู้สู้ชีวิตต่อไปค่ะ
จ้าจ้า
ชีวิตบ่สิ้นเราก็ต้องดิ้นต่อไปแม่นบ่
ดิ้นแล้วดิ้นรนจนกว่าตาสิบ่เห็นหุ่งพู้นล่ะ
<laughs> จนกว่าตาสิบ่เห็นหุ่งพู้นล่ะว่าติ <laughs>
<laughs>
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ